วันนี้เรามาชมพระหายากในตำนานนะครับเรียกว่าหายากในตำนานตอนชุดนี้เขาสร้างประจุกุต้นพิกุลนะครับสร้างแล้วพอทีนี้เรารู้ปุ๊บพิมพ์พระเป็นแบบไหนที่พบเจอ เนื้อวรรณพระธรรมชาติเป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าถามว่าพิมพ์เนี่ยเกเยอะไหมคือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับพอเขาเป็นพิมพ์ยอดนิยมของหลวงพ่อกวยนะครับขุนแผนขี่หงส์พาย เป็นพระยุคต้นเป็นชุดเขาเรียกว่าลงกุต้นพิกุลนะครับมวลสารทั้งผงพุทธคุณนะครับบวก กับวิชาผงพายของหลวงปู่กวยนะครับแล้วหลวงพ่อก็จะใส่เหมือนที่เจบอกนะครับเป็นพวกว่านเสน่ห์108แล้วก็เป็นแร่อาถรรพ์ต่างๆนะครับอันนี้ตัวจริงหายากมากนะครับตัวจริงหายากมากนะครับนานๆนานๆปีจะเจอสักองค์นะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยพี่ๆจะรู้แล้วท่านเป็นคนพูดจริงทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพระตัวจริงที่ท่านทำได้อย่างเงี้ยขลังและก็แรงมากๆนะครับเพราะว่าการทำพระขุนแผนของหลวงพ่อกวยเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับสำนักอื่นนะเป็นศาสตร์การทำแบบโบราณถ้าพี่ๆใครเคยอ่านเนี่ยลึกล้ำซับซ้อนนะครับพอเขามีเรื่องของเอาดวงกุมารนะครับลงวิชาเอาไปลบนะครับดาบฟ้าฟื้นอย่างเงี้ยนะครับเป็นตำรา
ดวงใจกุมาร
ลบโบราณนะครับ มีสายพายนะครับเป็นศาสตร์การทำโบราณแบบลึกล้ำซับซ้อนนะครับ
อืม
ซึ่งก็เหมือนที่เจบอกนะครับหลวงพ่อกวยการปลุกเสกขุนแผนของท่านท่านก็จะกำกับใส่ลงด้วยหัวใจขุนแผนนะครับแต่ว่าเขามีกุมารเข้ามาด้วยเขาก็จะต้องประจุดวงกุมารเทพสถิตหลวงพ่อกวยก็ทำได้นะครับ แล้วก็มีพายนะครับหลวงพ่อก็ทำได้ก็คือพูดง่ายๆอ่ะหลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกอะไรก็คือเสกตามรูปให้มีคุณขึ้นมานะครับจริงของหลวงพ่อกวยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัตถุมงคล
นะ
ที่ครบเครื่องแล้วนะครับที่ครบเครื่องแล้วนะครับคนที่บูชาแขวนนะครับเขาถึงได้มีคำว่าชนะทุกสิ่งอย่างชนะทั้งศัตรูไปรบก็ได้ชนะใจคนก็ได้ไปจีบใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมัยก่อนประสบการณ์เรื่องรบนี่เขาเรียกว่าอาถรรพ์เลยนะ อาถรรพ์เวลาพี่ไปเขาเรียกไปรบอ่ะ สะกดเป็นจังงังอ่ะให้ข้าศึกตกอยู่ในภวังค์อ่ะพี่ว่าอาถรรพ์หรือว่าไปใช้เขาเรียกถ้าปัจจุบันก็ไปใช้เป็นสายพายก็เป็นเมตตาคำว่าผงพายหลวงปู่ก็เหมือนหลวงพ่อเต๋เหมือนกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับคือก็จะเป็นเสกลงเป็นเมตตามหานิยมค้าขายได้ด้วยนะครับหรือว่าไปประกอบสัมมาอาชีพใดก็ส่งผลประสบผลสำเร็จนะครับถ้าเราต้องการไปผูกใจใครเนี่ย หลวงพ่อเป็นคนไม่ซับซ้อนท่านบอกว่ามีอะไรเนี่ยให้บอกตรงๆพระจะบูชาแล้วมีคุณเนี่ยพี่ต้องใช้อยู่อย่างมีศีลส่วนการดูเกแท้นะบางคนอาจไม่เคยเห็นของจริงไม่มีเนี่ยมันต้องเคยผ่านแบบเห็นของจริง
ใช่ เรซินไม่มีนะเนื้อเรซินอ่ะ
เรซินไม่มีพี่หลวงพ่อไม่ได้สำเร็จเรซินนะครับฟังแล้วตลกปะล่ะพี่ไปเก็บเนื้อเรซิน
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
พระชุดเนี้ยเขาเรียกว่าชุดลงกุต้นพิกุลนะครับจะสร้างในหลวงพ่อจะเริ่มสร้างครั้งแรกเนี่ยในปี 2490 นะครับเป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับ กุต้นพิกุลเนี่ยเจเคยลงให้ไว้ในหลายๆพิมพ์มีสมเด็จหูใบสีมีสมเด็จปกโพนะครับพอหลวงพ่อสมัยก่อนท่านชอบปกโพท่านก็จะมีสร้างปกโพนะครับ อย่างปกโพเนี่ยก็ยังมีเลยเนื้อดินยุคแรก ไอหูใบสีก็มีเนื้อดินยุคแรกเห็นปะมีทั้งดินทั้งผงนะครับเพราะสมัยก่อนพี่ต้องนึกเข้าใจว่าพระสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นพระต่างจังหวัดเขาจะไปหาในทุนมันไม่ได้เขาทำด้วยบริสุทธิ์เขาทำเท่าที่เขาทำได้
ให้ลูกศิษย์ใช้
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไปหาในทุนหรือว่าต้องไปหาคนที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เขาไม่ต้องหลวงพ่อทำเองเลยถอดเองทำเองนะครับอันนี้คือพระที่บริสุทธิ์นะครับ
สร้างให้ศิษย์ใช้
ส่วนชุดต้นพิกุลเนี่ยในตำราเนี่ยก็คือจะเป็นมวลสารอย่างแบบเนี้ย ก็จะเป็นผงพุทธคุณนะครับแล้วก็บวกกับตำรับวิชาผงพายของหลวงปู่กวยนะครับแล้วก็จะใส่ว่านเสน่ห์108แล้วก็พวกแร่อาถรรพ์ต่างๆนะครับเนี่ยนะครับพระพิมพ์เนี่ยตัวจริงเนี่ย จะค่อนข้างหายากมากๆเจต้องบอกว่านานๆเลยอ่ะนานๆหลายๆปีเลยจะเจอสักองค์หนึ่งนะครับส่วนมากเนี่ยพระพิมพ์หงพายต้นพิกุลเนี่ยพระตัวจริงเนี่ยจะเจออยู่ในศิษย์สายตรงยุคเก่าๆอ่ะแหละนะครับส่วนคนมีเขาก็ห่วงเขาก็ไม่ค่อยได้แบบเอาออกมาขายอ่ะนะครับเนี่ยมันเลยทำให้แบบว่าเจอเห็นตัวจริงเนี่ยน้อยแต่จะพูดถึงพิมพ์ขี่หงพายเนี่ยเป็นพระที่
ยาก
ถ้าใครมาในสายหลวงพ่อกวยนะจะรู้ว่าพระพิมพ์เนี่ยเป็นอะไรที่ประสบการณ์ยาวนานมากที่ในหมู่ลูกศิษย์ที่คนที่มีเนี่ยกล่าวถึงกันมากนะครับเพราะว่าขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยขลังและก็แรงนะครับเพราะหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนพูดจริงทำจริงแล้วเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำจริงๆนะครับจะไม่การทำขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าพี่ศึกษาในประวัติที่เขาบันทึกไว้นะเขาจะไม่เหมือนสำนักอื่นเลยนะครับคือของหลวงพ่อกวยเนี่ยจะเป็นศาสตร์การทำแบบโบราณที่ลึกล้ำและก็ซับซ้อนนะครับเจจะบอกว่าทำยากมากนะขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าซับซ้อนอย่างเดียวนะแต่ว่าคนที่จะทำหรือปลุกเสกเนี่ยต้องเป็นคนที่มีสมาธิจิตที่สูงด้วยนะครับ
ใช่
การปลุกเสกอย่างเนี้ยหลวงพ่อก็จะลงด้วยกำกับด้วยหัวใจพระขุนแผนนะครับประจุด้วยหัวใจขุนแผนนะครับแล้วก็ทั้งต้องทำอย่างมีกุมารอุ้มกุมารอย่างเงี้ยก็ต้องทำการประจุดวงกุมารเทพสถิตลงในองค์นั้นๆด้วยคือพูดง่ายๆเลยหลวงพ่อท่านเก่งหลายวิชาท่านก็จะเสกตามรูปนั้นน่ะ เสกตามรูปนั้นให้มีคุณขึ้นมาอย่างพระลีลาเขาก็เสกลีลา
อืม
อย่างพระปกโพเขาก็เสกปกโพให้คนไปใช้ร่มเย็นเป็นสุขลีลาเสกให้คนไปประกอบกิจการเจริญก้าวหน้าไว้
ศิวลี เจริญก้าวหน้า
ศิวลีเสกให้คนใช้ไปเขาเรียกว่า ให้มีโชคมีลาภกันไว้ให้ลูกคนโชคดีไว้อะไรอย่างเงี้ยอย่างขุนแผนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องมหาเสน่ห์นะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยเขาก็จะเสกตามรูปเพราะว่าหลวงปู่กวยเขาสำเร็จหลายวิชาเขาก็จะเสกครูบาอาจารย์ที่เก่งเนี่ยเขาจะเสกตามรูปนั้นๆเนี่ยให้มีคุณน่ะให้เกิดตัวตนเนี่ยขึ้นมาได้
สถิต
นะครับใช่ครับสถิตขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นอะไรที่เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ครบเครื่องมากๆนะครับคนที่มีเนี่ยบูชาติดตัวจะรู้กันทุกคนนะครับ
อืม
ทำอะไรก็ชนะศัตรูได้ชนะใจผู้คนได้นะครับอันนี้คืออานุภาพพุทธคุณของขุนแผนหลวงพ่อกวยคนที่ใช้นะเวลาอาราธนาหมั่นอาราธนาเนี่ย ถ้าหากต้องการผูกใจใครเป็นพิเศษเนี่ยให้อาราธนาพูดถึงชื่อคนคนนั้นตรงๆเลยแต่ว่าผมก็จะบอกเสมอว่าพระแบบนี้คือให้พี่ใช้อย่างมีศีลธรรมนะครับใช้มีอย่างมีศีลธรรมนะครับอันนี้คือสุดยอดพระในตำนานนะครับเป็นพระคู่กายชายไทยด้วยนะครับเป็นขุนแผนโหงพรายหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับเนื้อพระเนี่ยก็จะเนื้อถ้าส่องเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสมเด็จต้นพิกุลที่ผมเคยให้พี่ๆดูนะครับหนึ่งเราดูพิมพ์ก่อน พิมพ์พระถูกไหมนะครับพิมพ์พระถูกไหมสองเนี่ยผมก็จะดูกรรมวิธีการสร้างนะอย่างผมบอกว่าเป็นพระ2490เนี่ยพี่ต้องรู้แล้วเป็นตัดพี่มองออกไหมว่าเขาตัดไม่เท่ากันซ้ายขวา แต่ถ้ามาเป็นรูปบ้านเลยห้าเหลี่ยมรูปบ้านอันนั้นก็ไม่ใช่ถูกป่ะเลย
เห็นเลย
เพราะว่ามันตัดมือนะครับ2490เขาตัดมือเห็น
ผิดยุค
พี่เห็นขอบว่าไม่เท่ากันไหมซ้ายนี่จะสั้นกว่าขวายาวกว่าลากลงมายาวกว่าอันนี้คือการตัดมือแล้วก็มาจบที่เนื้อพระเนื้อพระก็จะเป็นเหมือนชุดต้นพิกุลเหมือนพวกปกโพอะไรผงพุทธคุณคืออะไรก็คือผงที่หลวงพ่อลบอ่ะแล้วส่องไปก็จะเห็นพวกว่านนะครับเป็นพวกเม็ดแดงเม็ดส้มอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรารู้แล้วว่าพระลงกุเราก็มาดูธรรมชาติดิคราบดินกุน้ำตาลสิ่งพวกเนี้ยพี่ไม่โฟกัสอะโฟกัสธรรมชาติเนี่ยผมเคยบอกว่าธรรมชาติเนี่ยเก๋มันทำไม่ได้แล้วถามว่าผมดูพวกนี้เป็นผมก็ดูจากพระพวกพระกุแท้ๆเนี่ยแหละสิ่งพวกเนี้ยมันพี่ถามว่าไข่น้ำตาลเนี่ยพี่จะทำยังไงวะให้มันขึ้นเนี่ยเป็นหนาๆเนี่ยผมถามว่าพี่ถ้าพี่เป็นคนพัดพระเก๊พี่ทำได้ไหมรอยปะทุเห็นไหมเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินเป็นเวลานานโดนทั้งความร้อนความชื้นนะครับ หมักหมมอยู่ใต้ดินอยู่ในเป็นเวลานานอ่ะเห็นป่ะเนื้อในเป็นสีขาวผิวชั้นนอกเนี่ยโดนความร้อนก่อนเห็นไหมนะครับหดตัวเห็นไหมนะครับหดตัวนะครับ แล้วก็สีเป็นขาวหม่นนะครับเห็นป่ะเจส่องไปเจอเม็ดแดงแล้วตรงขาวๆพี่มองเห็นเม็ดแดงไหมเนื้อเหมือนสมเด็จต้นพิกุลนะครับเนื้อเหมือนกัน นะครับถ้าเข้าใจแล้วไม่ยากเลยนะครับ
ใช่
ถ้าเข้าใจแล้วไม่ยากเลยเนี่ยมีเม็ดดำเม็ดแดงเพราะเขาใส่ว่านใส่พวกเสน่ห์ว่านเสน่ห์108นะครับแล้วก็ใส่พวกแร่อาถรรพ์นะครับพวกนี้ต้องใส่แร่อาถรรพ์ถึงจะขลังแล้วก็มีไม่งั้นมันถึงจะเขาเรียกว่าเสกแล้วก็มีตัวตนขึ้นมาดีนอกดีในนะครับพี่เข้าใจยังนะครับเข้าใจยังเนี่ยก็จะดูประมาณนี้นะครับก็จะดูประมาณนี้ ถ้าเราเข้าใจแล้วมันไม่มีอะไรยากเนี่ยเจอรอยระเบิดอีกแล้วเห็นไหม รอยระเบิดอีกแล้วพ่อบอกว่าเองจะขออะไรอย่าซับซ้อนไม่ต้องคิดมาก
ตรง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 
ไม่ต้องลวดลายบอกกูตรงๆนะบทหลวงปู่นะเหมือนหลวงพ่อทบเลยนะครับพี่ดูง่ายๆนะครับ ท่องไปท่องกลับนะครับ เอหิมะมะนะโมพุทธายะก็คือเขาเห็นไหมว่าไม่มีอะไรที่เป็นบังเอิญหรือมั่วนะหลวงปู่ทำจริงขนาดบทพระคาถาเห็นไหมก็ต้องเปิดด้วยพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะมะพะทะลงเปิดหัวใจธาตุสี่นะครับสุนะโมโล ก็เป็นกล่าวถึงหัวใจพระขุนแผนที่ประจุอยู่ในองค์อันนี้ท่องไปแล้วท่องกลับโลสุนะโมนะครับสุรินทราชัยยะเพราะสมัยก่อนเขาอาราธนาไปรบนะครับจะได้มีชัยนะครับเป็นอยู่กับใครก็เป็นเมตตาจิตตังอภัชติแล้วก็ปิดจบด้วยนะโมพุทธายะนะครับแผนขี่หงพายนะครับกุต้นพิกุลนะครับ
ใช่
ปี 2490 หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ก็จะมีการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับแนะนำพระไม่ว่าจะเป็นประเภทพระเหรียญพระรูปหล่อพระเนื้อดินพระเนื้อผงหรือพระกรุเนื้อชินนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และก็สืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกด้วยนะครับเพราะว่าพระเครื่องที่เป็นพระแท้นั้นนะครับเสมือนตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอีกทั้งยังว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับได้ทั้งพุทธคุณนะครับและอีกทั้งยังว่าอนาคตก็เป็นทรัพย์สินให้เราได้อีกด้วยนะครับ